หัวเลี้ยวหัวต่อก็ต้องมารอลุ้นกันว่าเราจะต้องเจออะไรมีอะไร เพราะเขาก็บอกว่าตอนนี้ถ้าคนไทยเขาบอกราคาน้ำมันย่อลงก็จริงแต่ราคาค่าไฟแต่ละบ้านตอนนี้ก่ายหน้าผากเลยเพราะว่าค่า เอฟ ที พุ่งขึ้นนั่นก็ว่ากันไปในเรื่องของทุกๆท่านนะคะแต่อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นภาพของภาพใหญ่นั่นก็คือว่า ตอนนี้สหรัฐเองก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ที่อิหร่านเนี่ยให้ทะเลแคสเปียนเนี่ยเป็นทางผ่านขนส่งสินค้าจากรัสเซียไปสู่อินเดียส่วนทางด้านอินเดียเองก็ไม่ได้สนใจตรงนั้นเพราะว่าถ้าจำกันได้พี่กวีจะบอกตลอดเวลาว่าอินเดียเองผู้นำก็จะมองผลประโยชน์ของประเทศชาติหรืออธิปไตยของประเทศตัวเองเป็นสำคัญถามพี่กวีนิดนึงกับมุมมองที่ผู้นำพม่าไปเยือนรัสเซียพี่กวีเห็นมิติอะไรหรือแม้กระทั่งรัสเซียเองผู้นำของเขาก็จะมาเยือนที่ตะวันออกกลางแบบนี้ทิ้งท้ายให้เราฟังนิดนึงในช่วงเวลาสุดท้ายของรายการวันนี้ค่ะ
การเยือนของมินอองไลเนี่ยที่ไป รัสเซียคราวนี้สำคัญมากเพราะว่ารัสเซียเนี่ยเป็นตาอยู่อยู่เสมอต้องการฉวยโอกาสที่จะเข้ามามีบทบาทในภูมิภาคนี้อย่าลืมนะครับว่าตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับในช่วงเจ็ดสิบปีที่ผ่านมารัสเซียเนี่ยกับบทบาทใน Southeast Asia เนี่ยมีน้อยมากมีเฉพาะในช่วงที่ยังมีสงครามอินโดจีนในสมัยตอนที่ยังมีกลุ่มสมัยก่อนกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มโคมิคอนนะครับทางตอนนั้นเนี่ย ทาง รัสเซียเนี่ยเป็นผู้อุปถัมภ์นะครับเศรษฐกิจของกัมพูชาลาวแล้วก็เวียดนามความสัมพันธ์นี้ยังมีอยู่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เวียดนามฉะนั้นพม่าเนี่ยจะเป็นกรณีใหม่แล้วก็รัสเซียเนี่ยต้องการที่จะเข้ามามีสัมพันธ์เข้ามาแบบลึกๆเลยให้ความช่วยเหลือทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นทางด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ทางด้านเศรษฐกิจเพราะว่ารัสเซียเนี่ยจะหาเพื่อนได้เมื่อเพื่อนคนนั้นถูกทั้งโลกทอดทิ้งในกรณีเมียนมาในกรณีเกาหลีเหนือเนี่ยชัดเจนมากว่ารัสเซียต้องอุ้มชูเพราะว่าเผื่อไว้เอาไว้ใช้ประโยชน์ในโอกาสข้างหน้าแล้วก็เรื่องเมียนมานี่สำคัญมากนะครับถ้ารัสเซียเนี่ยเข้ามามีบทบาทในเมียนมาเยอะๆหรือมากเนี่ยมันจะทำให้สงครามในเมียนมาเนี่ยยืดเยื้อเพราะว่ารัสเซียเนี่ยจะเป็นคนที่ให้อาวุธนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย มีการ sanction นะครับคว่ำบาตรพม่าเกิดขึ้นแต่รัสเซียเนี่ยไม่สนใจก็จะส่งอาวุธทำให้ ทหารของเมียนมาเนี่ย ดำเนิน สงครามต่อสู้กับกลุ่มที่เรียกว่ากองกำลังประชาชน พี ดี เอฟ แล้วก็กลุ่มติดอาวุธ ที่เป็นชนชาติพันธุ์ต่อไปถ้าสถานการณ์เป็นแบบนี้เนี่ยก็จะอันตรายมากสำหรับ เสถียรภาพของชายแดนไทยนะครับเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือความขัดแย้งภายในพม่าเนี่ยจะทำให้มีที่เขาเรียกว่า displaced internal displaced person ก็คือให้มีผู้ลี้ภัยภายในประเทศเนี่ยเพิ่มขึ้นตอนนี้มี หนึ่งจุดสอง ล้านคนแล้วและโชคดีมากที่ยังกระจัดกระจายอยู่ในพม่ารัฐบาลไทยกลัวว่าถ้าคนเหล่านี้เนี่ยมาประชิดชายแดนไทยเนี่ยจะทำให้ ประเทศไทยลำบากมากเพราะว่าเรายังไม่มีการปักปันชายแดนกัน สองพันสี่ร้อยหนึ่ง กิโลฉะนั้นช่องทางทางธรรมชาติมีการหลบหนีเข้ามาบ่อยมากแล้วก็เป็นข่าวอยู่เสมอว่ามีการจัดการนะครับ จับกุมอะไรทำนองนี้ฉะนั้นเราจะต้องระมัดระวังแล้วก็จับตาดูรัสเซียว่าจะเป็นตาอยู่ในงานนี้ฉะนั้นมีความจำเป็นที่อาเซียนเนี่ยจะต้องเข้ามาดำเนินการแล้วก็พยายามชักจูงให้รัฐบาลทหาร เมียนมาเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งมินออนไลน์ว่าการแก้ไขการดำเนิน ตามฉันทามติห้าข้อของอาเซียนเนี่ยจะเป็นหนทางที่ดีที่สุดและเป็นทางออกที่ดีที่สุดเพื่อนำพาไปสู่การเลือกตั้งในเดือนสิงหาคมในปีหน้านะครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยต้องขอบอกว่า ผิดหวังพอสมควรที่รัฐบาลเมียนมาเนี่ยไม่ได้ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะครับละละหลวมๆนะครับทำบ้างแต่ก็ไม่ได้เต็มที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการที่จะจัดแผนปฏิบัติการในการให้ความช่วยเหลือมนุษยธรรมแล้วก็การพบกับหุ้นส่วนต่างๆที่เป็นคู่ขัดแย้งก็ได้ทำไปแต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้คือประเด็นนะครับทั้งห้าข้อมีการทำบ้างแต่ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมคิดว่าในช่วงที่เป็นประธานของ กัมพูชาเนี่ยกัมพูชาก็ได้เปิดทางนะครับหรือที่เขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเรียกว่าเป็น ice breaker คือ ละลายน้ำแข็งให้มีโอกาสได้พบกันนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีเรื่องนึงที่อยากจะเล่าให้ผู้ฟัง ฟังก็คือว่าการที่เรามีผู้แทน ทูตพิเศษอาเซียนเนี่ยซึ่งแต่ละปีก็จะเปลี่ยนไปตามประธานนะครับคือของบรูไนก็ เป็น เอราวัณนะครับ พอมาถึงกัมพูชาก็เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ ปรัก โสพลนะครับตอนนี้ประเด็นมีอยู่ว่าถ้าปีหน้าเนี่ยเปลี่ยนอีกนะครับเป็นอินโดนีเซียเป็นเจ้าภาพก็มี Special Envoy เป็นคนอินโดนีเซียแบบนี้การงานมันไม่ต่อเนื่องแล้วก็จะทำให้ล่าช้าทำให้อาเซียนเนี่ยไม่มีแรงกดดันเพียงพอให้พม่าทำตาม ฉันทามติห้าข้อประเด็นมีอยู่ว่าจะทำอย่างไรควรจะมีไหมคุณศิริวัลว่าผู้แทนพิเศษ ของอาเซียนเนี่ยจะต้องขึ้นอยู่กับนะครับและสำนักเลขาธิการอาเซียนไปอย่างมั่นคงเลยคือเป็นคนเดียวกันเลยแบบในอดีตนะครับในช่วงหลังปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด เนี่ยนะครับดาโตตันศรีราซารีซึ่งเป็นคน มาเลเซียผมก็รู้จักดีเพราะว่าเป็นนักข่าวตามเขาเลยตอนหลังเนี่ยเขาจำเป็นต้องออกจากตำแหน่งเพราะว่า มีเรื่องฉาวโฉ่นะครับแต่คนคนนี้เนี่ยทางอินโดนีเซียเนี่ยเสนอว่าเขาอยากจะให้เป็นเลขาทูตพิเศษนะครับ ของอาเซียนเลยเขาเสนอชื่ออยู่เลยฉะนั้นจึงไม่แปลกที่ว่า มาเลเซียได้ได้เสนอว่า เลขา สำนักเลขาธิการเนี่ยควรจะมีทูตพิเศษอาเซียนนะครับแล้วก็ควรจะถาวรไม่เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คือเป็นความคิดที่ในช่วงต้นต้นเดือนสิงหาคมเนี่ยรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนเนี่ยจะต้อง มาหยิบมาวิเคราะห์นะครับเรื่องประเด็นปัญหาเมียนมานี่สำคัญมากแล้วก็ประเทศไทยเนี่ย ยังคง เป็นตัวหลักนะครับถึงแม้จะไม่พูดแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ไม่ไม่เปิดเผยนะครับต้องต้องจำประเด็นนี้ไว้ครับคุณเหลือบันครับ
มีประเด็นซ้อนประเด็นซึ่งบางเรื่องก็ยังพูดออกมาไม่ได้แต่นี้ไม่ซ้อนเลยค่ะเป็นข่าวล่าสุดของสำนักข่าวซินหัวบอกว่า สื่อซีเรียชี้กองทัพสหรัฐส่งรถขนน้ำมันซีเรียที่ถูกขโมยสู่อิรัก สี่สิบ คัน ข่าวนี้น่าสนใจตรงไหนน่าสนใจตรงที่ว่าเราพูดถึงสหรัฐผู้นำไปตะวันออกกลางเรื่องของน้ำมันเนาะแต่ในขณะเดียวกันมุมของสื่อจีนก็เสนอข่าวนี้เออนำข่าวนี้จากสื่อของซีเรียออกมานำเสนอซึ่งเราก็รู้ว่าซีเรียก็ดูเหมือนจะไปอยู่ในฝั่งของกลุ่มจีนกับรัสเซียเขาบอกว่าการลักลอบจัดส่งรถบรรทุกน้ำมันซีเรียถูกขโมยจากภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือของซีเรียไปยังอิรักจำนวน สี่สิบ คันเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ข่าวนี้นะคะทั้งนี้รัฐบาลซีเรียอ้างว่ากองทัพสหรัฐลักขโมยน้ำมันซีเรียมาหลายครั้งแล้วและกีดกันชาวซีเรียจากทรัพยากรของตนเองท่ามกลางสถานการณ์ทางเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผลจากการคว่ำบาตรของสหรัฐกองทัพสหรัฐได้จัดตั้งฐานทัพหลายแห่งในพื้นที่อุดมด้วยทรัพยากรธรรมชาติน้ำมันในเมืองฮาซากาและเข้าควบคุมแหล่งน้ำมันและก๊าซในเมืองดังกล่าวเราต้องยอมรับความจริงว่าแต่ละประเทศก็มีอธิปไตยของตัวเองแต่ละประเทศก็จะต้องมีหน้าที่ดูแลความเป็นอยู่ของคนในประเทศให้เกิดความกินดีอยู่ดีแต่วันนี้พอเกิดความขัดแย้งข่าวส่งถึงกันมากขึ้นสำนักข่าวแต่ละประเทศก็มีข่าวตัวเองออกมาส่งต่อง่ายขึ้นทางโซเชียลมีเดีย สองสาม นาทีสุดท้ายสำหรับวันนี้พี่กวีอยากบอกอะไรพวกเราชาวฟ้าใสบายสิริวัลกับเรื่องที่พูดมาตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเราต้องให้ความสนใจการประชุมอาเซียนที่จะเกิดขึ้นนะครับในต้นเดือน สิงหาคมนะครับสาเหตุที่เราจะต้องให้ความสนใจเพราะว่าอาเซียนเนี่ย เป็นนโยบายหลักของ นโยบายต่างประเทศของไทยผมเน้นอยู่เสมอว่าไทยคืออาเซียนอาเซียนคือไทย ดี เอ็น เอ ของไทยคือ ดี เอ็น เอ ของอาเซียนเราจะต้อง พิจารณาดูว่าครั้งนี้เนี่ยอาเซียนเนี่ยเจอสิ่งท้าทายมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งการจัดการความสัมพันธ์กับมหาอำนาจสองจะทำยังไงเพื่อที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังโควิดให้มันดีขึ้นตอนนี้ อาเซียนสมาชิกอาเซียนเริ่มเปิดให้การเดินทางไปมาหาสู่กันและกันเนี่ย สะดวกมากขึ้นนะครับแล้วก็ประเด็นที่สามยังจะต้องทำอย่างไรนะครับเพื่อจะลดความเหลื่อมล้ำระหว่างประเทศที่เป็นสมาชิกใหม่กับประเทศที่เป็น สมาชิก เก่านะครับเพื่อที่จะให้ความร่วมมือความเป็นประชาคมของอาเซียนเนี่ยสมบูรณ์แบบนะครับอย่าลืมนะครับว่าประชาคมอาเซียนนะครับมีถึงหกร้อยเจ็ดสิบล้านคนนะครับใหญ่กว่า
ค่ะ ค่ะ
ยุโรปนะครับฉะนั้นเราจะต้องดูแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่อง เกี่ยวกับวิกฤตในเมียนมานะครับรู้สึกว่า
ค่ะ
ทาง อาเซียนเนี่ยไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะครับแล้วก็ในคำแถลงการที่เตรียมไว้ซึ่งบังเอิญผมไม่เห็นมาเนี่ยก็มีการพูดถึงสถานการณ์ในพม่าอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับทะเลจีนใต้ซึ่งมันก็
ค่ะ
เกี่ยวข้องกับเสถียรภาพในภูมิภาคซึ่งไทยเองเนี่ยไม่ได้เป็นคู่กรณีแต่ไทย มีส่วนที่สร้างบรรยากาศเนี่ยให้ให้มันดีมีโอกาสที่จะตกลงกันได้นะครับในแถลงการที่มีการร่างขึ้นก็บอกว่า
ค่ะ
ร่างของแผนปฏิบัติของ ซี โอ ซี เนี่ยอาจจะสำเร็จนะครับในการที่จะพิจารณาครั้งที่สองนะครับภายในปีนี้ครับ
ค่ะค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่กวีค่ะเวลาไล่หลังมาวันนี้ขอบคุณพี่กวีจงกิจถาวรผู้สื่อข่าวอาวุโสของเราที่มาให้ความรู้ในทุกวันจันทร์เดี๋ยวช่วงต่อไปเราพักฟังเพลงชาติไทยเคารพธงชาติไทยภูมิใจในความเป็นเอกราชของชาติไทยเรียบร้อยแล้วคุณจะได้พบกับคุณปรมินทร์อินโสมหรือว่าคุณหนึ่งผู้ก่อตั้งสตังโปเป็นความน่าสนใจตรงที่ว่าวันนี้เราพูดถึงการลงทุนที่เรียกว่าเททุกตลาดคริปโตเคอเรนซีถูกพูดถึงมากสุดเพราะว่าขึ้นลงเหมือนรถไฟฟ้าเหาะแต่ในอีกมุมหนึ่งประเทศจีนรัสเซีย จีนเองเหมืองที่หยุดขุดก็ย้ายมาที่ลาวรัสเซียเองก็ประกาศแก้กฎหมายล่าสุดเมื่อสัปดาห์ก่อนแล้วว่าให้ทำการขุดเหมืองคริปโตเคอเรนซีได้แล้วแล้วก็ส่งไปขายออกต่างประเทศแสดงว่าบล็อกเชนคริปโตยังคงมีอยู่เดี๋ยวเราจะกลับมาคุยเรื่องประวัติบุคคลสำคัญในวงการคริปโตและบล็อกเชนแต่วันนี้ขอบคุณพี่กวีจงกิจถาวรนะคะสวัสดีค่ะ